เร่เข้ามาจะเร่เข้ามา กยศเขาบอกว่าเขาได้มีการปรับยอดหนี้ใหม่ให้แล้วนะจ๊ะ พรรคเพื่อไทยเนี่ยโพสต์บอกว่ากยศปรับคำนวณยอดหนี้ใหม่ให้แล้วทั้งหมด 556,000 บัญชี คุณอยู่ในนั้นหรือเปล่าคะ รายละเอียดก็คือเขาได้แสดงผลผ่านแอปกยศ Connect ตั้งแต่วันที่ 21 สิงหาคมที่ผ่านมาแล้ว เขาบอกว่า ผู้กู้จ่ายเกินสามารถลงทะเบียนขอคืนเงินผ่านเว็บไซต์กยศ ส่วนผู้กู้ที่ยังมียอดหนี้คงค้างสามารถชำระผ่านโมบายแบงกิ้งและก็ช่องทางอื่นที่กำหนด โดยระบบจะหักหนี้ภายใน 3 วันทำการ กยศ ตรวจสอบยอดหนี้อย่างรอบคอบ อันนี้เขาย้ำมาเลย ผู้กู้ไม่เสียสิทธิ์ตามกฎหมายแน่นอน คำถามคือ ปัจจุบันหรือยัง ปัจจุบันกี่โมง เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีคนบอกว่าเข้าแอปไม่ได้ เมื่อเข้าไปแล้วทำการปรับปรุงอยู่เลย ยอดล่าสุดที่หลายๆคนเจอก็คือ พฤษภาคม 68 ตอนนี้เท่าไหร่นะ สิงหา 68 เนาะ จะหมดสิงหาแล้วด้วยเนี่ย ใครได้ปรับแล้วตามที่รัฐบาลท่านบอก และกยศบอก คอมเมนต์เอาไว้หน่อย ใครที่ยังค้างตึงอยู่ คอมเมนต์เอาไว้หน่อย ปัญหาคืออะไรมาแชร์กันนิดนึงค่ะ เป็นห่วงลูกหนี้กยศเหลือเกินตอนเนี้ย